มีแม่คนหนึ่งครับ ที่ยอมทุ่มเงินหมดเนื้อหมดตัวประมาณ5 ล้านบาท ซื้อที่มา4แปลง และก็แบ่งให้ลูกๆไปคนละแปลง ให้ลูกใช้ที่ดินเหล่านี้เป็นเดิมพันในการสร้างฐานะครอบครัวให้รอดพ้นจากความยากจน เรามาดูกันว่าลูกๆทั้ง4คนของแม่ทำได้หรือเปล่า สามารถใช้เดิมพันของแม่ให้ชนะความยากจนได้หรือไม่ เรามาดูกันครับสวัสดีครับทุกคนพบกับรายการลุงเขียนเล่าบทเรียนชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างไรเสียฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ และเนื่องจากต้องการสงวนสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของเจ้าของเรื่อง จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ภาพและชื่อจำลองในการเล่าเรื่องบทเรียนชีวิตวันนี้ และเช่นเคยครับ ถ้าท่านไหนมีประสบการณ์ที่อยากให้เป็นบทเรียนแก่เพื่อนๆ ก็สามารถส่งประสบการณ์ของท่านมาได้ทางอีเมลด้านล่าง คลิปวิดีโอนี้ ซึ่งเรามีทั้งอีเมลและ ID Line อยู่นะครับ ก็อย่างไรเสียก็สามารถส่งมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของประนอม ซึ่งเป็นแม่คนนี้ ประนอมเป็นแม่ของลูก4คน เรื่องของประนอมเกิดขึ้นหลังจากที่เธอกลับจากงานศพวันนี้ประนอมกลับจากงานศพที่ต่างจังหวัด เป็นงานศพของพี่ชายของเธอเอง เมื่ออยู่ในงานศพประนอมดีใจมากที่ได้พบว่าพี่ๆน้องๆของเธอ ได้หลุดพ้นจากความยากจนทุกคนมีฐานะมั่งคั่งดีขึ้น ลูกหลานของพี่ๆน้องๆทุกคนได้เรียนจบปริญญา สามารถทำงานเป็นข้าราชการทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนมีเงินเดือนมีรายได้ประจำเป็นหน้าเป็นตาแก่ตระกูล ซึ่งประนอมเองก็อยากให้ลูกหลานของตัวเอง เป็นอย่างนั้นบ้าง แต่ประนอมยังทำไม่ได้ ประนอมเพราะประนอมยังยากจนอยู่ เหตุใดประนอมยังยากจนอยู่ เรามาดูเรื่องของเธอกันนะครับ เดิมทีประนอมมีพื้นเพอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย เธอมีฐานะปานกลาง มีพี่น้องหลายคนที่บ้านของประนอม ทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์ม และเลี้ยงวัวบ้างเล็กน้อย จนกระทั่งประนอมแต่งงาน ประนอมได้ออกจากครอบครัวเดิมมาอยู่กับสามีที่ต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง บ้านของสามี มีที่ดินอยู่30ไร่ เป็นสวนยางกับสวนปาล์ม ประนอมมาอยู่กับสามีจนมีลูกด้วยกัน4คนเป็นผู้ชาย3คนเป็นผู้หญิง1คน ปราณีกับสามีพยายามอดออมขยันอดทน มีวินัยทางการเงิน เพื่อต้องการให้มีเงินเหลือส่งลูกให้เรียนหนังสือชั้นสูงสูง เพื่อให้ลูกได้พ้นจาก ความยากจนที่เธอและครอบครัวเป็นอยู่ แต่โชคชะตาไม่เข้าข้างประนอมครับ วันหนึ่งหลังจากที่สามีของประนอมกลับจากขายผักในตลาดสดซึ่งอยู่ในเมืองสามีถูกรถเฉี่ยวชน รถจักรยานยนต์ล้มทับ ทำให้เขาเป็นอัมพฤกษ์เดินเหินไม่สะดวก สามีของประนอมต้องหยุดทำงานทุกชนิดหยุดทำงานทุกอย่าง นี่เองทำให้ฐานะของครอบครัวที่ อยู่ในระดับพออยู่พอกินต้องยากจนลง รายได้ลดลงงวบงาบ ลูกหลานทุกคน ไม่สามารถที่จะเรียนต่อระดับสูงๆดังที่ประนอมคาดหวังไว้ได้ ทุกคนได้เรียนแค่ชั้นประถมปีที่6แล้วก็ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน บางคนก็มาทำสวนกรีดยางพาราช่วยกันตัดปาล์มบางคนก็ไปเป็นลูกจ้างในโรงแรมในห้างร้านในตัวจังหวัด สิ่งหนึ่งที่ประนอมฝันอยู่เสมอก็คืออยากจะทำอะไรสักอย่างให้ลูกๆได้มีฐานะดีขึ้น ไม่ต้องตกอยู่กับความยากจนเหมือนกับเธอ และ วันหนึ่งโชคก็เข้าข้างประนอมครับ พี่ชายของประนอมที่อยู่ต่างจังหวัด ได้โทรศัพท์มาแจ้งประนอมว่า ที่ดินของประนอมซึ่งเป็นมรดกบ้านเดิมนั้น ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าประนอมนี่ ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดก่อนแต่งงานเธอได้รับมรดกเป็นที่สวนยางประมาณ20ไร่ เป็นที่สวนยางพาราอยู่บนเนินเขาติดชายทะเล มีทิวทัศน์ที่สวยงามมาก และประนอมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ฝากให้พี่ชายช่วยดูแลเก็บเงินค่ากรีด ยางขายน้ำยางพาราส่งให้เธอเป็นประจำ และอยู่ๆพี่ชายของเธอก็ติดต่อมา บอกว่า มีนายทุนจากกรุงเทพต้องการที่จะซื้อสวนยางพาราของเธอไปทำรีสอร์ท มูลค่าเขาให้มาประมาณ5 ล้านบาท หักค่านายหน้าแล้วก็เหลือประมาณ4 ล้าน 8 4 ล้าน 9ซึ่งพี่บอกว่าน่าจะขายนะเพราะว่าสวนยางแห่งนี้ถึงจะทำสวนกรีดยางพาราขายต่อไปอีกหลายหลายสิบปีก็คงจะไม่ได้เงินถึง5 ล้านบาท ประนอม ตัดสินใจขายตามคำแนะนำของพี่ชายได้เงินมา5 ล้านบาท หลังจากได้เงินมา5 ล้านบาทประนอมได้คิดถึง ความหวังความฝันของตัวเองทันที ตอนนี้ลูกๆของประนอมโตกันหมดแล้ว แต่งงานมีเหย้ามีเรือนกันไปลูกคนหัวปีก็แต่งงานออกไป อยู่กับเมียที่ต่างอำเภอไปทำสวนเหมือนกันครับก็เลี้ยงหมูเลี้ยงปลา ลูกคนที่สองก็แต่งงานกับแม่ค้าขายปลาในตลาด ในเมือง และก็ไปช่วยขายเร่ขายปลากับภรรยาในเมือง ลูกชายคนที่สาม ก็ไปอยู่กับบ้านภรรยาที่ต่างอำเภอเช่นกัน ลูกชายคนที่สามมีหัวทางการค้าก็เปิดร้านขายของชำและตัวเองก็เป็นรับจ้างเฝ้าสวนปาล์มให้กับเฒ่าแก่ในพื้นที่ส่วนลูกสาวคนสุดท้องก็อยู่กับประนอมช่วยทำสวน แทนพ่อ นะครับโดยมี สามีของลูกสาวคนสุดท้องนี่เป็นคนเร่ขายกับข้าวตอนเช้าในหมู่บ้าน นี่คือสภาพชีวิตของบุตรที่ประนอมเห็นแล้วว่าอย่างไรเสียก็คงจะไม่พ้นความยากจน อยู่กันแบบปากกัดตีนถีบและขณะนี้หลานๆของประนอม ซึ่งเกิดจากลูกทั้งสี่คนก็กำลังเล่าเรียน อยู่พอดี ถ้าประนอมใช้เงินเหล่านี้ไปช่วยให้ลูกได้พ้นความลำบากยากจน สามารถส่งหลานๆเรียนสูงๆได้ พวกเขาก็คงเงยหน้าอ้าปากได้ คงจะมีฐานะดีขึ้นลูกหลานก็คงจะมีงานทำเป็นหลักบรรฐานมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาเหมือนกับหลานๆของประนอมที่อยู่ต่างจังหวัด ดังนั้นประนอมจึงคิดว่าจะใช้เงิน5 ล้านบาทนี้ไปช่วยลูกๆแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ถ้าจะให้เงินไปเป็นก้อนคนละล้าน ก็เจอมาหลายรายแล้วที่ให้เงินลูกและลูกพาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายลงทุนโดยไม่มีระเบียบวินัยเงินก็หมดเนื้อหมดตัวกันก็มีเยอะ ฝ่ายจะลงทุนให้ลูกทำธุรกิจ ก็ไม่รู้จะลูกจะทำธุรกิจอะไรเพราะแต่ละคนโตมากับสวนกับไร่กับนาการที่ทำธุรกิจโดยไม่มีความรู้นั่นประนอมคิดว่าอย่างไรเสียก็คงจะขาดทุนหมดเนื้อหมดตัวอีกเช่นเคย ดังนั้นประนอมจึงใช้วิธีของเธอครับ ประนอมได้ไปซื้อที่ดิน แปลงละประมาณ20ไร่จำนวน4แปลงแปลงละประมาณ1 ล้านบาท ก็4แปลงก็4 ล้านบาท ประนอมได้เอาที่ดินทั้งสี่แปลงนี้แบ่งให้กับลูกทั้งสี่ครอบครัว ครอบครัวละหนึ่งแปลง และก็บอกว่านี่คือเดิมพัน ครั้งสุดท้ายของแม่เดิมพันชิ้นเดียวของแม่แม่ก็หมดเนื้อหมดตัวแค่นี้ ให้ลูกพาไปใช้ประโยชน์ ให้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการ พัฒนาครอบครัว ให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นให้มี ฐานะเพียงพอที่จะส่งหลานๆเรียนได้เหมือนกับคนอื่นเขา แม่ให้ลูกได้เท่านี้ถ้าลูกพาไปทำล้มเหลวหมดเนื้อหมดตัวก็ถือว่าเราแพ้ทั้งกระดานแพ้ทั้งตระกูล หลังจากที่ประนอมให้ที่ดินกับครอบครัวลูกทั้งสี่คนไปแล้ว ประนอมก็ตามไป ให้ คำปรึกษาแนะนำตลอดให้ทุกคนขยัน อดทนทำงานคิดขยับขยายงานอดออมมัธยัสถ์ไม่อวดร่ำอวดรวยไม่เห่อสร้างสมบัติแข่งกับผู้อื่นให้อยู่แบบพอเพียง ต่อมา อีกไม่นาน ครอบครัวของลูกๆของประนอมทั้งสามคน คือลูกคนหัวปี ลูกชายคนที่สามและลูกสาวคนสุดท้อง ได้ขยันหมั่นเพียร เก็บออม ขยายงานซื้อหลักทรัพย์ ที่ต่างๆเพิ่มจนสามารถที่จะ มีฐานะดีขึ้น สามารถส่งลูกเรียนหนังสือจนจบปริญญาทั้งสามครอบครัว ลูกก็ได้ทำงานราชการได้ทำงานเอกชนเป็นเจ้าของกิจการมีหน้ามีตามีรายได้ประจำ ฐานะของครอบครัวก็มั่นคงมั่งคั่งขึ้นซึ่งประนอมดีใจยิ่งนัก ตอนนี้ลูกของประนอมทั้งสามคน สามารถก้าวข้ามความยากจนได้แล้วเดิมพันที่ให้กับลูกทั้งสามคนก็ถือว่าชนะ แต่มีอยู่ลูกรายเดียวคือลูกชายคนที่สองซึ่งแต่งงานกับแม่ค้าขายปลาในตลาดสด เขาเป็นคนที่อคติ มองอะไรเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เขาเป็นคนเดียวที่บ่นกระปอดกระแปดตอนที่ประนอมแบ่งที่ให้กับลูกๆเขาบ่นว่าที่ของเขาอยู่ไกลตลาดเกินไปอยู่ไกล ถนนเกินไปไปมาลำบาก พื้นที่ของเขามีพื้นที่น้อยกว่าของพี่ชายหัวปีตั้งหลายไร่เขาบ่นกันไป แต่ในที่สุดเขาก็นำที่ดินที่ได้รับไปใช้ประโยชน์โดยนำไปจำนองธนาคาร กู้เงินมาลงทุน ทำฟาร์มเลี้ยงหมู นับร้อยตัว และก็จ้างคนงานให้เฝ้าดูแลฟาร์มเลี้ยงหมู ประนอมเคยเตือนเขาว่าการลงทุนเป็นล้านนั่นต้องดูแลเอง ต้องเฝ้าลงทุนลงแรงเองอย่าไปไว้วางใจแต่ลูกจ้างมากนักเดี๋ยวจะทำให้ผิดพลาดล้มเหลวขาดทุนหมดตัวได้ แต่ลูกชายคนที่สองกลับบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเขาไม่ทำให้สมบัติของแม่ต้อง สูญหายเสียเปล่าแน่นอนเขาไม่มีเวลาเพราะเขาต้องช่วยขายปลาให้กับเมียในตลาด แม่ไม่ต้องห่วงวิตกมากกังวลมากเกินไป ประนอมได้ฟังก็เห็นว่าเขาทำงานใหญ่โดยไม่คิดวางแผนให้รอบคอบ และก็ไม่ได้ตักเตือนอะไรอีก เพียงเด็กเฝ้าดูเป็นกำลังใจให้กับลูกชายคนที่สอง ต่อมาการเลี้ยงหมูครั้งที่สองที่สามพอเลี้ยงหมูรอบที่ห้า ราคาเนื้อหมูตกต่ำ ราคาอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นหมูก็โตช้ารอบนี้การเลี้ยงหมูขาดทุน ต้องเป็นหนี้ค่าอาหารค่าพันหมูให้กับทางบริษัท ทีนี้ไม่มีทุนที่จะต้อง ลงทุนรอบใหม่เพราะเงิน ส่วนที่ขายหมูรอบที่ผ่านมาแม้ขาดทุน ได้เงินที่ได้ก็ต้องไปใช้หนี้ธนาคารรายเดือน เขาไม่มีเงินที่จะลงทุนต่อ ลูกชายคนที่สองจึงวิ่งมาหาประนอมขอยืมเงินแม่ไปลงทุนซื้อพันหมูซื้ออาหารมาเลี้ยงรอบต่อไป ประนอมถามว่าแล้วทำไมไม่ยืมเงินของเมียของภรรยา เขาบอกว่าเมียของเขาต้องใช้เงินในการดูแลพ่อตาในตลาดและก็ต้องส่งลูกเรียน ประนอมสงสารลูกจึงให้ยืมเงินไปก้อนหนึ่ง พร้อมทั้ง กำชับอีกว่า ลองทำเองดูบ้างเผื่อบางทีการให้อาหารหมูการดูแลความสะอาดอะไรอาจจะทำให้หมูโตเป็นปกติไม่โตช้าไม่ขาดทุน เขาก็บอกว่ามันเป็นโชคแม่เลี้ยงหลายๆรอบมันก็ขาดทุนสักรอบไม่เป็นไรหรอก ประนอมก็เฉยเสียเมื่อลูกไม่รับฟัง ลูกชายคนที่สอง มีหลานให้ประนอมคนหนึ่งคือเขาเองก็มีลูกเรียนหนังสืออยู่กำลังเรียนมหาวิทยาลัย ลูกของลูกชายคนที่สองเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็หลานของประนอมนั่นแหละ หลานของประนอมคนนี้เห็นหลานคนอื่นๆมีรถยนต์ขับ ก็อยากจะได้รถยนต์ขับเหมือนคนอื่นเขาบ้าง โดยไม่คิดว่าหลานคนอื่นเขามีรถยนต์ขับเพราะเขาเรียนจบแล้วมีการมีงานมีรายได้ประจำสามารถซื้อรถด้วยเงินของตัวเองผ่อนเองได้ แต่ด้วยความที่อยากได้เขาอ้อนวอนพ่อให้ขอซื้อรถให้เขา ไม่งั้นเขาจะไม่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอีกแล้ว แม้ว่าจะรู้ว่าลูกเอาแต่ใจแต่เหตุที่ลูกชายคนที่สองตามใจลูก มาตลอด นะครับจึงบอกลูก กับเมียให้มาหาย่าคือมาหาประนอมเพื่อขอยืมเงินไปซื้อรถยนต์ให้กับหลาน เมื่อลูกสะใภ้กับหลานมาหาประนอม ประนอมก็บอกว่า ลูกสะใภ้เนี่ยตามใจ หลานมากเกินไป รถยนต์มันไม่เกี่ยวกับการเรียน จะเรียนได้ดีหรือเรียนได้ไม่ดีก็ไม่เกี่ยวกับรถยนต์คนที่ไม่มีรถยนต์ก็เรียนได้ดีเยอะ และยังบอกหลานว่า หลานน่าจะเรียนให้จบก่อนถึงจะสร้างรถ ไม่ต้องเป็นภาระพ่อแม่ทั้งค่าเทอมค่าผ่อนรถ ทั้งลูกสะใภ้ ทั้งหลาน เมื่อเห็นว่าย่าไม่ให้ยืมเงินก็ควัดกราฟัดกราเฟียดกลับไป เลยยังโกรธยังต่อว่าอีกว่าย่านี่รักหลานรักลูกไม่เคยเท่ากันโอ้แต่พวกหลานที่เรียนจบแล้วพวกหลานผู้ดีส่วนพวกหลานคนหลานที่กำลังลำบากลูกที่กำลังลำบากแม่ไม่เคยสนใจย่าไม่เคยสนใจ ปล่อยตามยถากรรม ประนอมได้ยินดังนั้นก็เฉยเสียไม่ว่ากระไร แต่ด้วยความตั้งใจที่จะซื้อรถให้ลูก ลูกสะใภ้ก็ไปยืมเงินญาติของเธอมาดาวซื้อรถเก๋งให้หลานจนได้ หลานก็มีรถไปเรียนหนังสือ ตามที่ขู่พ่อแม่เอาไว้ แต่อนิจจาหลานก็ไม่ได้เรียนจบ เพราะระหว่างเรียนนั่นการที่มีรถยนต์การที่มีหน้าตาดีนะครับก็มีผู้หญิงมาสนใจ หลานได้ไปมีได้เสียกับเพื่อนนักศึกษาจนถึงขั้น ถูกบังคับให้แต่งงานเพราะนักศึกษาผู้หญิงแฟนของเขาเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาถูกบังคับให้แต่งงาน หลังจากแต่งงานเสร็จหลาน กับหลานสะใภ้ก็ออกจากมหาวิทยาลัย ไม่สามารถเรียนต่อได้เพราะ ลูกชายคนที่สองไม่มีกำลังส่งให้เรียนทั้งสองคนไหนจะเกิดลูกมาอีก ก็กลับมาอยู่บ้าน กับพ่อแม่ ระหว่างที่มาอยู่บ้านกับพ่อแม่นั่นก็ คงจะทน อายทนคำกรหากลัวคนอื่นจะติฉิน นะ ก็เลยคุยกับพ่อว่าให้พ่อไปกู้เงินจากธนาคารมาเพิ่ม ลงทุนให้เขาทำธุรกิจ พ่อถามว่าจะทำธุรกิจอะไร เขาก็บอกว่าเขาจะทำธุรกิจ ปล่อยกู้ รับจำนองรถ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ใครๆเขาก็ทำกันปัจจุบันรายได้ดีด้วย ลูกชายคนที่สองก็เห็นด้วยกับหลานจึงไปกู้เงินจากธนาคารเพิ่ม โดยใช้ที่ดินแปลงเดิมนั่นแหละค้ำประกันเพิ่มมา ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เอามาให้หลานเปิดร้าน รับจำนองรถอยู่ในตลาดโดยเช่าสำนักงานเดือนละ 5-6 พันอีกต่างหาก เนื่องจากธุรกิจการรับจำนองรถเดี๋ยวนี้มีการแข่งขันกันสูง ร้านใดที่ต้องใช้เอกสารใช้ผู้ค้ำยุ่งยากก็ไม่มีลูกค้าไปกู้ ร้านของหลานใช้ วิธีการแบบใหม่เพียงแต่เอารถมาจอด ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีเอกสารหลักฐานเอารถมาจอดและก็รับเงินกู้ไปได้เลย ส่วนรถที่จอดหลานก็นำมาให้คนอื่นเช่าหารายได้เพิ่มอีกต่างหากธุรกิจก็ทำท่าจะดูดีไปได้ พอขึ้นปีที่สอง หลานก็ถูกตำรวจจับเนื่องจากไปรับจำนองรถยนต์คันหนึ่งที่ถูกขโมยมา ตำรวจก็มาจับข้อหา รับของโจร ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลในที่สุดหลานก็ถูกตัดสินจำคุกหลายปีในฐานะรับของโจรสมรู้ร่วมคิดขโมยรถ กับโจร หลังจากที่หลานติดคุกแล้วเคราะห์ซ้ำ ครอบครัวของลูกชายคนที่สองอีก หลานสะใภ้ที่เพิ่งคลอดลูกได้ทิ้งลูกหนีไปกับผู้ชายอื่นเพราะเขาไม่สามารถที่จะทนอยู่กับ ครอบครัวที่สามีเขาเองต้องติดคุกด้วย ปรากฏว่าตอนนี้ลูกสะใภ้กับลูกชายคนที่สองก็ต้องเลี้ยงดูหลานแบเบาะเพิ่มขึ้นมาอีก รายได้ก็ลดลงหนี้สินก็เพิ่มพูนขึ้นไหนจะต้องจ่ายค่าผ่อนรถให้หลานไหนจะต้องใช้เงินกู้ให้กับญาติไหนจะต้อง ส่งใช้หนี้ให้กับธนาคาร ไหนจะต้องเลี้ยงดูละ ทารกเบเบาะตัวเล็กๆเมื่อรายจ่ายมาก ลูกชายก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นกลางวันก็เร่ขายปลา พอตกกลางคืนก็ไปกรีดยางในสวนไม่ได้พักผ่อนจนร่างกายทรุดโทรม ฟาร์มหมูก็ไม่เป็นรู้เป็นพายเพราะไม่ได้ไปดูแลด้วยตนเอง ขาดทุนบ้างกำไรบ้างปริ่มปริ่มน้ำในที่สุดลูกชายก็ตัดสินใจขายฟาร์มหมูออกไปโดยที่ยอม ขาดทุนและก็เอาเงินไปเคลียร์หนี้สินกับญาติไปเคลียร์ค่ารถ ค่าผ่อนรถที่ยังไม่หมด เมื่อหนี้สินยังคงอยู่สุขภาพก็ทรุดโทรม ต่อมาอีกไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปี ลูกชายคนที่สองก็ตัดสินใจขายที่ ซึ่งแม่มอบให้20 ไร่ ขายที่เพื่อเคลียร์หนี้สินธนาคารเคลียร์หนี้ทั้งหมด ตอนนี้ลูกชายคนที่สอง กลับมายากจนเหมือนเดิม กลับมาเป็นครอบครัวที่ยากจนต้องปากกัดตีนถีบเหมือนเดิมโดยมีทารกตัวเล็กๆเหลนของตัวเองเบเบาะต้องดูแลอยู่ เดิมพันที่แม่ให้กับลูกชายคนนี้ เป็นเดิมพันที่สูญเปล่าแพ้จนหมดตัว ประนอมสงสารลูกมากแต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเพราะ ได้ช่วยไปแล้วเท่าๆกันทุกคนคนละล้านล้านบาท ประนอมมองดูเขาแล้วก็ ปลง อนิจจังว่า เขาช่างก้าว ข้ามความยากจนไม่พ้นเสียจริงๆไม่สามารถที่จะยกระดับฐานะครอบครัวจากความยากจนไปสู่การอยู่ดีกินดีแบบ พี่ๆน้องๆคนอื่นได้ และที่สำคัญไม่ใช่เขา ก้าวข้ามความยากจนไม่พ้นอย่างเดียวเขายังก้าวข้าม เคราะห์กรรมของตัวเองไม่พ้นอีกด้วย นี่คือเรื่องราวของเดิมพัน ครั้งสุดท้ายของคุณแม่ น้องๆหลานๆคิดอย่างไรบ้าง กับบทเรียนของประนอมสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และก็หวังว่า บทเรียนชีวิตวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหลานๆบ้าง ขอให้น้องๆหลานๆโชคดีมีสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน และชีวิตครอบครัวแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ